หยกมรกต ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่วินอุบลครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ครับผม
อากาศตอนนี้เป็นไงที่นู่น
หนาวครับ
หนาวเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับหนาว
แล้วการซ้อมเราเป็นไง
ก็ดีครับ
ก็ปกติเนาะ
ปกติดีครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
23 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
170
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
59ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เราเจอกับชัดชัย เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ก็ดูมาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็มีเข่าบ้างมีนอกบ้างครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ตามเกมของเราครับ
ไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
อย่างล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
นี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ฟ้าประธานครับ
เป็นไง
ก็ชนะ
ชนะก็มา
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท122ครับ
วันนี้ต่อย100
121
มีปัญหาน้ำหนักไม่ใช่นี้
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่เพื่อมาเกินหรือมาขาด
เกินปอนด์กว่าๆครับ
คือเหมือนมาวิ่งใช่ไหมคือยืดกล้ามเนื้อให้เหงื่อมันออกแล้วหน่อย
ใช่ครับ ครับผม
คือได้กินได้นอนได้สบาย
ใช่ครับ
ตอนนี้ร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็ได้80ครับ80 90
80% แต่ความสมบูรณ์แน่นอน
ครับผม
อาการบาดเจ็บอะไรมีไหม
ไม่มีครับ
คือไม่มีเลยเนาะคือพร้อมได้เลย
ครับ พร้อมมากครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
เยอะครับ
หลักร้อยได้เนาะ
ได้ครับได้
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ซอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหยกมรกต ว.สังข์ประไพครับเสียหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม
ครับผมขอบคุณครับ